สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ติ๊กจะมาแนะนำ Top 5 Jo Malone ที่ติ๊กชอบนะคะ ก็คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเราอะเป็นแฟนคลับ Jo Malone แบบจริงจังมากก็คือใช้ของเขาแบบเยอะมาก ด้วยความที่ Jo Malone นะคะเขาเป็นน้ำหอมกลิ่นเบาๆ เป็นแนวแบบโคโลนที่ไม่ได้ติดทนขนาดนั้น เหมือนกลิ่นก็ไม่ได้หนักหน่วง เลยทำให้เอามาฉีด combine กัน 2-3 กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นของเรา มันทำให้รู้สึกว่าได้น้ำหอมกลิ่นใหม่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำใคร มันก็เลยทำให้เหมือนเราอะชอบกลิ่นชอบน้ำหอมของเขามากนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใน top 5 ที่เราชอบเนี่ยจะมีกลิ่นอะไรบ้าง ติ๊กจะเรียงจาก 5 ไป 1 เลยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย กลิ่นแรกนะคะ ติ๊กยกให้เป็นกลิ่นนี้เป็น top 5 นะคะ อันดับที่ 5 ที่ติดโผมาก็คือกลิ่น peonyblushsuede นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบว่าดอกไม้ดอกไม้ก็คือตามชื่อเลยกลิ่นเหมือนแบบดอก peony แล้วมันก็จะมีกลิ่นแนวแบบเป็นแอปเปิลแดงแทรกเข้ามาด้วยอีก แล้วท้ายๆกลิ่นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นหนังทุกคน มันเลยทำให้เหมือนไม่ได้หวานขนาดนั้น จริงๆอ่ะ feel มันคล้าย Chloé Beau Cream อ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานเท่าอ่ะ
ต้องฉีดในวันที่เราแต่งตัวแบบหวานๆแต่แอบเท่อะมันไม่ได้หวานถึงขั้นแบบหวานลูกคุณหนูคุณใจอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยนะคะรู้สึกว่าใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอันเนี้ยติ๊กว่ารอดเพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้แรงไปสำหรับกลางวัน
Top note นะคะที่ฉีดไปก็จะเป็น Red Apple แล้วก็กลิ่นหลักของน้องก็คือจะเป็นกลิ่น Peony นะคะ แล้วก็ท้ายๆอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นหนังๆขึ้นมา ถ้าทุกคนชอบกลิ่นประมาณแบบหวานแต่ว่าไม่ได้เลี่ยนมากหวานแต่ไม่ได้หวานสุดก็ขอให้ลองแล้วกัน อันดับที่ 4 นะคะที่ติดโผมาก็คือกลิ่นนี้เลย Mimosa and Cardamom นะคะ กลิ่นคุณหนูมากๆเลยอะพอฉีดไปแล้วอะมันเหมือนกับแบบ
ฉันเป็นคุณหนูเดินในทุ่งลาเวนเดอร์อะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะ
กลิ่น top note นะคะก็จะเป็นกลิ่นกระวาน คือติ๊กก็ไม่แน่ใจว่าแบบกลิ่นกระวานอะคืออะไร แต่พอฉีดไปแล้วอะ มันเป็นกลิ่นแบบว่ามีกลิ่นเครื่องเทศอะแล้วก็มีกลิ่นแบบเลมอนอะไรอย่างเงี้ยผสมอยู่ แล้วก็มีความ floral นิดหน่อยนะคะ ส่วนกลิ่นหลักนะคะก็จะเป็นกลิ่นมิโมซามันก็จะมีความแป้งๆนำมาเลย แล้วก็จะมีความหวานๆของน้ำผึ้งหน่อย หอมๆเป็นแนวดอกไม้อบอุ่นอบอุ่นนิดนึงอะกลิ่น base note อะก็จะเป็นกลิ่นถั่วๆ แต่ว่าจริงๆอะมันไม่ค่อยได้กลิ่นขนาดนั้น มันเป็นแบบแนวถั่วตองก้าอะไรเงี้ยค่ะ พอรวมๆแล้วอะติ๊กว่าฉีดไปแล้วอะ
มันเป็นความแป้งแบบแป้งนำเลยอะรู้สึกแบบนั้นคือถ้าใครชอบน้ำหอมกลิ่นแนวแป้งๆอะติ๊กคิดว่าน่าจะชอบอันนี้แน่ๆเลยจริงๆแล้วอะติ๊กเป็นคนไม่ได้ชอบน้ำหอมกลิ่นแนวแบบแป้งๆกลิ่นกุหลาบอะไรเงี้ยคือติ๊กจะไม่ชอบเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่นแป้งที่รับได้อะมันเป็นกลิ่นแป้งแบบไม่ใช่แป้งเด็กอะ
อันเนี้ยถ้าสมมติใครชอบกลิ่นแป้งนะคะ แนะนำแล้วก็ถ้าใครชอบแบบกลิ่นดอกไม้ผสมผสมอยู่ด้วยอ่ะติ๊กว่าน่าจะชอบกลิ่นนี้ไปลองดู เดินทางมาถึงกลิ่นที่ 3 แล้วนะคะทุกคน กลิ่นเนี้ยยังไงยังไงติ๊กว่าใครๆก็ต้องรู้จัก มันคือ English Pear and Freesia นั่นเอง โห ใครไม่รู้จักกลิ่นนี้ของ Jo Malone บ้าง
เอาตอนแรกอะถ้าความจริงนะไม่ได้ชอบขนาดนั้นเพราะติ๊กรู้สึกว่ามันกลิ่นเหมือนมีความแบบธูปๆอะแต่ว่าเหมือนพอฉีดไปแล้วอะมันไม่ใช่เลยทุกคนมันเป็นกลิ่นแบบลูกแพรหวานๆ
Top note นะคะก็จะเป็นกลิ่นลูกแพรจริงๆ มันเป็นกลิ่น fruity ที่ละมุนละมุนแบบ เหมือนหอมกลิ่นผลไม้สุกอะ get ปะคือไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คือมันเป็นกลิ่นแบบนั้นจริงๆนะแล้วก็กลิ่นต่อไปนะคะที่กลิ่นแบบเป็นกลิ่นหลักเลยก็คือกลิ่นดอกฟรีเซียซึ่งมันจะเป็นกลิ่นแบบดอกไม้ที่แบบเหมือนหอมสะอาดจริงๆอะผู้หญิงที่ใช้กลิ่นเนี้ยคือติ๊กรู้สึกว่ามันต้องเป็นผู้หญิงที่แบบมีความแบบหวานๆนิดนึงพูดจาค้าขาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมีความคุณหนูหน่อยๆแล้วท้ายๆกลิ่นอะก็จะมีความไม้ๆเป็นไม้หอมนิดหน่อย
แรกๆเลยอะที่ติ๊กได้กลิ่นเนี้ยมันดูเป็นกลิ่นแบบไม้ธูปอะแต่จริงๆมันคงเป็นกลิ่นปลายไม้ที่บอกไปเมื่อกี้
มันเป็นกลิ่นหนึ่งที่แบบเหมาะกับสาวหวานมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วไม่เวียนหัวฉีดได้ตลอดเลยฉีดกลางวันก็ได้ในห้องแอร์ก็ยิ่งทนนะคะจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงขายดีเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันฉีดได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วมันก็เหมาะกับทุกวัยอะจะวัยทำงานก็ฉีดได้วัยเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยฉีดได้หมดเลย English Pear เนี่ยติ๊กว่าถ้าใครยังไม่เคยลองต้องไปลองแล้วแหละจริงๆและแล้วก็เดินทางมาถึงกลิ่นที่2นะคะมันก็คือกลิ่นนี้ทุกคน Woodsageseasalt ชอบมากเป็นกลิ่นน้ำหอมยูนิเซ็กที่ติ๊กชอบมากติ๊กไม่คิดเลยว่าติ๊กจะชอบกลิ่นแบบเนี้ย กลิ่นสดชื่นสดชื่นอะ top note อะมันคือใช้ Ambrette Seeds ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่าเหมือนพอฉีดไปอะกลิ่นหลักของน้องอะก็จะเป็นกลิ่น sea salt ทุกคนก็คือกลิ่นเกลือทะเลนั่นแหละคือให้ความรู้สึกแบบสดชื่นมากเป็นกลิ่นไม่เวียนหัวดมได้ตลอดเวลาคือพอฉีดไปท้ายๆอะค่ะมันจะเป็นกลิ่นไม้ซึ่งเอาจริงๆทุกคนตอนแรกอะเราไม่รู้เลยว่าเราอะเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นไม้จนมาเจออันเนี้ยคือมันแบบมันเป็นน้ำหอมกลิ่นไม้ผสมเกลือทะเลที่หอมมาก
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ติ๊กฉีดนะแบบไม่มีใครทักว่าแบบแมนหรืออะไรเลยอะกลิ่นเนี้ยติ๊กจะชอบฉีดไปในวันที่แบบเราใส่กางเกงยีนหรือแต่งตัวแบบไม่ได้หวานขนาดนั้นก็จะทำให้ลุคของเราดูแบบ
เป็น smart casual มากขึ้น คือมันติดทนในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นแบบเอื่อยๆด้วยมั้ง หอมแบบไม่ได้หอมแบบโดดปรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกลิ่นหอมแบบหอมอย่างเงี้ย หอมแบบไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ติดทนแล้วก็เป็นหอมที่แบบถึงจางไปอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะฉีดซ้ำอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่ติ๊กว่าคนไม่น่าจะเกลียดอ่ะ คือถึงจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วสดชื่นหอมสะอาดอะไรอย่างนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้สดชื่นเป็นแนว citrus นะคะทุกคน มันจะไม่ได้แบบสดชื่นเป็นเปรี้ยวเป็นอะไรขนาดนั้น มันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง citrus กับความหอมไม้อะนุ่มนวลมากละมุนมาก โหยังไงก็ชอบอะทุกคนไปลองเหอะ มันดีจริง หอมมาก และแล้วในที่สุดก็เดินทางมาถึง The Best ของติ๊กนะคะ กลิ่นนี้แบบชอบมากตั้งแต่แรกที่ฉีดลงไปบนตัว มันเป็นกลิ่นที่แบบถูกต้องมากสำหรับเรา มันเป็นกลิ่นประจำตัวติ๊กเลยที่ติ๊กฉีดบ่อยมาก แล้วก็มีเพื่อนชอบมาถามว่าแบบใช้กลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่กลิ่นเนี้ยมันจะไปถูกใจผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งก็คือกลิ่นนี้ทุกคน Nectarine Blossom and Honey หอมมาก ชอบมากจริงๆ หอมมากทุกคน top note ของเขาอะมันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นองุ่นม่วงแบบกลิ่นผลไม้สุกฉ่ำที่แบบมันจะเป็นกลิ่นแบบหวานๆผลไม้แนวนั้น แล้วก็กลิ่นหลักของเขาอะมันเป็นกลิ่นน้ำผึ้ง มันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งที่ไม่ได้เลี่ยนเลยทุกคน แล้วก็ท้ายๆนะคะ ก็จะคือมีกลิ่นลูกพีช ก็คือเราเป็นแบบเราชอบพีชอยู่แล้ว มันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าน้ำผึ้งมาผสมกับพีชมาผสมกับกลิ่น fruity อื่นๆ โหหอมมาก ลงตัวทุกอย่างกำลังดีมาก ติ๊กอะชอบเอามาฉีดผสมกับ English Pear อะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคือหวานขนาดไหน
โห โอ้หอมมากทุกคน
กลิ่นเนี้ยเอาจริงๆ ถ้าคนที่ชอบก็คือชอบไปเลย คนที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบไปเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นแบบกลิ่นผลไม้บวกน้ำผึ้งค่อนข้างชัด มันเป็นกลิ่นของสาวหวานอะถ้าใครแบบไม่ชอบแนว fruity อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ติ๊กว่าอันเนี้ย
มันเป็นกลิ่นที่เรียกว่าไม่ได้แรงเกินไป หวานจริง ไม่ได้หวานแบบเวียนหัว มันเป็นหวานแบบหวานเอื่อยๆอีกแล้วทุกคน เออกลิ่นของโจมาโลนที่ติ๊กเลือกมา มันจะมีแต่กลิ่นแบบกลิ่นเอื่อยๆทั้งนั้นเลยกลิ่นแบบกลิ่นเอื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หวานแบบ
โอ้โห แบบหวานขึ้นมาพุ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีตรงนั้นเลย ติ๊กใช้มาจนแบบหมดไม่รู้กี่ขวดแล้วอะแล้วก็ซื้อซ้ำตลอด เนี่ยจะหมดอีกแล้วแบบเหลือนิดเดียว ถ้าเห็นน้ำ ฉีดเดี่ยวๆ ก็หอมมาก ฉีด combine ก็ยิ่งหอมเข้าไปอีก ไม่มีอันไหนก็ได้ แต่ต้องลองอันนี้ ถ้าเป็นสาวหวานนะ
ติ๊กน่าจะซื้อซ้ำมาเป็นขวดที่4ที่5แล้วอะดีมาก หอมมาก
The best ในใจจริงๆ ให้อันนี้เลย Jo Malone Nectarine Blossom and Honey ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Top 5 5 กลิ่นที่ติ๊กแบบชอบมากๆ ข้อเสียของโจมาโลนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดทนเหมือนน้ำหอมอื่นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความติดทนระดับโคโลน ซึ่งโคโลนเนี่ยมันจะติดทนน้อยสุดอยู่แล้ว แต่ข้อดีของคนที่ไม่ชอบฉีดน้ำหอมเพราะเวียนหัว หรือว่าไม่ชอบฉีดน้ำหอมเพราะกลิ่นแรงไป ไม่อยากให้กลิ่นมันแบบแหลมฉุนอะไรอย่างเงี้ย ติ๊กว่าอันเนี้ยคือเป็นตัวเลือกที่ดีมาก
มันไม่ได้กลิ่นหอมแบบแหลมปี๊ดขึ้นมา มันเป็นกลิ่นหอมเอื่อยๆ มันทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเออฉีดไปแล้วอะถึงจะฉีดซ้ำหลายรอบอะมันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหแบบหอมพุ่งปี๊ดหรือกลิ่นแบบตีจมูกอะไรเงี้ย คือไม่มีตรงนั้นเลย
แม้กระทั่งกลิ่นไหนที่แรงที่สุดอะอย่างเช่นกลิ่นแป้งที่ติ๊กบอกไปอะมันก็ไม่มีความแรงเลยนะ ถ้าใครที่แบบอยากจะเข้าวงการน้ำหอม หรือว่าไม่รู้จะเลือกอะไรดี จริงๆโจมาโลนก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ก็ฉีดแล้วไม่เวียนหัวชัวร์รับประกัน ก็ประมาณนี้นะคะ top 5 ของโจมาโลนที่ติ๊กชอบ ถ้าใครมีกลิ่นไหนที่ชอบหรือว่าเอามา combine กันแล้วแบบกลิ่นดีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำติ๊กได้นะ ติ๊กจะได้ไปซื้อตาม เพราะว่าจริงๆก็เป็นแฟนคลับโจมาโลนแบบตัวยงมากๆอยู่แล้ว ถ้า top 5 ของเพื่อนๆเป็นกลิ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ติ๊กหน่อยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย